สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Notemarukung นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาแกะในเรื่องของ Furuta Choco Egg นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นชุดที่สองละ ก็มาดูกันนะครับว่าต่างกับชุดแรกยังไงนะครับ ก็ในส่วนของชุดที่สองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมี secret ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งในชุดแรกเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบแปด แบบนะครับ แต่ว่าในชุดนี้เนี่ยครับ ชุดที่สองเนี่ยจะมีเป็น ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง แบบนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมสั่งมายกกล่องเลยก็คือ สิบ ชิ้นนะครับ หนึ่งกล่องนี้จะมี สิบ สิบ กล่องย่อยนะครับ หรือ สิบ ตัวนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรหรือเปล่า ตัวอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในชุดนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่ามีตัวอะไรบ้าง แต่ว่าจาก list เนี่ยครับก็มีหลายตัวอยู่นะครับ แต่ว่าในชุดชุดที่แล้วเนี่ยผมเปิดไปสองกล่องนะครับ ก็จะได้มาสองตัวละนะครับ ซึ่งโอกาสซ้ำเนี่ยจาก ยี่สิบเอ็ด เนี่ยผมว่าน่าจะมีโอกาสน้อย แต่ว่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีว่าเราจะได้ซ้ำหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ ก็เนี่ยครับ ก็จะเป็นกล่องนะครับ ก็ในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นรูปไข่อย่างนี้นะครับ อันเนี้ยตอนได้มาเนี่ยผมแช่เย็นไว้ก่อนนะครับ มันก็เลยยังคงรูปสภาพรูปทรงเดิมไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า อ่า หน้ารูปร่างหน้าตาจริงๆมันจะเป็นยังไง เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยครับแกะไปแล้วมันค่อนข้างจะเละนิดนึง เพราะว่ามันเจอในเรื่องของความร้อนนะครับ อันนี้เนี่ยพอดีร้านที่สั่งไปรอบนี้เนี่ยครับ เขาส่งมาเร็ว แล้วก็เขาก็แนะนำว่าให้ให้เราเนี่ยครับ ได้ทำการ แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยผมเอามาใส่ช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน อันนี้อ่าก็จะแกะง่าย แล้วก็ข้างในก็จะเป็น รูปทรงอย่างนี้ชัดเจนนะครับ ก็จะแกะง่าย นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามา ดูแกะทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันทีเดียว ทั้งหมด สิบ กล่องทีเดียวเลยนะครับผม โอเค
One eternity later.
โอเคครับ นี้ผมก็แกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบ อันนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็ของเก่าเนี่ยครับ ก็จะเป็นสีฟ้ารูปแบบนี้นะครับ แต่ของใหม่เนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับ ก็อันนี้จะเป็นชุดหนึ่ง นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบแปด ตัว นะครับ อ่า แล้วก็จะมีตัว Secret Rare อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง โอเค มาเริ่มอันแรกกันเลย นะครับ อันแรก โอ้ ปิกาจู อ่า ปิกาจูนะฮะ ก็ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ตัวนี้ไม่ซ้ำนะ ทีนี้เรามาดูเปรียบเทียบกันนิดหนึ่ง ก็ตัวที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวที่ สิบเก้า ก็จะมี S Burn นะครับ ยี่สิบ ก็จะมี E V นะครับ หรือ E อ่า E V นะครับ ตัวที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นกาล่าคาโมนิงินะครับ แล้วก็ตัว Secret เนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัว Secret หรือเปล่านะครับ จากชุดในชุดใหม่นี้นะครับ นี่เราเปิดมาแล้วก็ได้เบอร์หนึ่งเลยนะครับ เป็นปิกาจูนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมมาประกอบให้ดู โอเค ตัวแรกนะครับ ตัวที่สอง จุ๊บ อือหือ มารุเปโกะ ตัวนี้เขาจะมีสองร่างนะครับ ก็จะมีร่างที่เป็นปกติกับร่างที่เป็นร่างมืดนะครับ ก็ถ้าในเนื้อเรื่องในอนิเมะเนี่ย เวลาเขาหิวนะครับ หรือเวลาโมโหเนี่ย เขาจะเป็นตัวร่างมืดนะครับ แต่ถ้าเป็นปกติเนี่ยก็จะดูน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ แต่พอโมโหเมื่อไหร่นะครับ ก็จะแปลงร่างกลายเป็นร่างมืดทันทีนะครับ โอเค ตัวที่สาม โอ้ วูลูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น pokemon แกะของภาคใหม่นะครับ แล้วตัวนี้ก็น่ารักมากนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวชายนี่เนี่ยครับ เขาจะเป็นตัวสีดำทั้งตัวเลย นะครับ ตัวนี้ จะเป็นน้องแกะน่ารักครับ อืม วูลู โอเค ตัวที่สี่ ปึ๊บ อ่า ซ้ำนะครับ ก็จะเป็นน้องแกะ วูลูนะครับ ซ้ำ ตัวที่ห้า อืม โอ้ ฮิบันนี่ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว starter นะครับ ของภาคล่าสุดนะครับ ฮิบันนี่ จะเป็นตัวกระต่ายไฟ ตัวนี้น่ารักมากนะครับ ซึ่ง เราได้ครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้ตัวซารุโนริที่เป็นธาตุพืชมาแล้วนะครับ มาครั้งนี้เราได้ กระต่ายไฟฮิบันนี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังขาด ตัวเดียวนะครับ ก็คือ ซอฟเบอร์ นะครับ ที่เป็นธาตุน้ำนะครับ ของ starter gen นี้ โอเค ต่อไปอันที่หก ซอฟเบอร์จะมาหรือเปล่า ปุ๊บ โอ้ โอ้ เราได้ตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น S-Burn เป็นร่างวิวัฒนาการนะครับ ร่างที่ สอง วิวัฒนาการร่าง ร่างที่สองนะครับ ของฮิบันนี่นะครับ S-Burn เป็นกระต่ายไฟ นะครับ ตัวนี้ก็น่ารักสวยงาม ซึ่งในเกมเนี่ยผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ ในการเล่นเป็นหลักเหมือนกันนะครับ โอเค ให้ดูชัดๆ โอเค ไปยืนคู่กัน อ่ะ ไป ยืนคู่กันไป ร่างพัฒนา ต่อมานะครับ อันที่เจ็ด เริ่มจะแกะยาก อ้าว ปิกาจูนะครับ โอเค ซ้ำนะครับ ตัวที่แปด อืม ตัวที่แปด นี่จะเป็นกาล่าโพนิต้านะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้ละ ก็อันนี้ก็ถือว่าซ้ำนะครับ กับครั้งที่แล้ว โอเค ตัวที่เก้า โอ้ เราซ้ำไปทั้งหมด สามตัวละ โอเค มารอลุ้นว่า secret จะได้ไหม หรือธาตุน้ำ starter ซอฟเบอร์อีกตัวหนึ่ง โอ้ ซารุโนรินะครับ ซ้ำกับครั้งที่แล้ว โอเค ตัวที่สี่ ต่อมาอันสุดท้าย อันสุดท้าย เรามารอลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรเอ่ย เฮ้ย เออ อืม โอ้ คาโมเนงินะฮะ คาโมเนงิ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น อีกตัวหนึ่ง นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อ๋อ ไม่ใช่ คาโมเนงิเขาจะมีสองอันนะครับ ซึ่งตัวที่ผมได้เนี่ย เขาจะเป็น เนกิกาไนท์ ไม่ใช่คาโมเนงินะครับ เป็นตัวร่างวิวัฒนาการจาก คาโมเนงินะครับ กาลาฟอร์ม โอเค จุดสังเกตก็คือเขาจะเป็นอัศวินต้นหอมนะครับ อืม จะมีดาบแล้วก็มีโล่นะครับ เดี๋ยวผมประกอบแขนก่อน โอเค แล้วก็นี้ก็จะเป็นโล่ เป็นโล่ต้นหอมเหมือนกัน ซึ่งในภาคนี้เนี่ยถือว่ามี บทบาท เยอะพอสมควรนะครับ เป็นคู่หูของซาโตชิด้วย โอเค นี่ โอเค ก็ทั้งหมดที่เปิดมานะครับ ก็จะได้ซ้ำไปทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ นี่คือตัวที่ไม่ซ้ำก็จะมีปิกาจู อืม ปิกาจู นี่จาก ยี่สิบเอ็ด ตัวนะฮะ นี่ อืม สวยงาม แล้วตัวต่อมา มารุเปโกะ นะฮะ ตัวนี้ วูลู น้องแกะ น่ารักมาก อืม ตัวนี้ ฮิบันนี่ ตัวนี้ผมชอบนะฮะ มันเป็นกระต่ายไฟ แล้วก็เป็นตัวที่ผมใช้เล่นในเกมด้วย แล้วก็ต่อมา เอสเบิร์น โอเค แล้วก็ตัวสุดท้าย นิกิกาไน นะครับ โอเค ก็นะครับ ส่วนเดี๋ยวรายละเอียดในเรื่องของ Choco Egg นะครับ หรือว่าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ใครสนใจก็ไปสั่งกันได้นะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาก็จะมีสินค้าที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมากนะครับ เราก็ไปดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Furuta Choco Egg เนี่ยครับ ก็เปรียบเสมือนกับตัว Kinder Joy ของบ้านเราอะครับ เพราะว่ามันจะเป็นกล่องสุ่มพวกของเล่นแต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำแยกออกมานะครับ เป็นตัวละครในเรื่องหรือว่าในอนิเมะต่างๆนะครับ ให้เราเลือก ซึ่งตัว Choco Egg เนี่ยเขาจะมีหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นตัวโคนันเองนะครับ หรือว่าเป็นโดเรมอนนะครับ แล้วก็จะมีพวก pokemon พวกนี้นะครับ ก็ยังไงก็ถ้าสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้แล้วลองสอบถามทางที่ร้านเขาดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยอย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ผมนิดนึง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าเราจะเปิดอะไรนะครับ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ